สอนอันไหนบางบอกว่าถูกทั้งหมดถูกทุกอย่างแต่ว่าอันไหนดีที่สุด อ่าบางก็จะบอกประมาณนี้ครับ อยู่สอนผมไปนาน ครับผม
ประมาณนี้
ครับผม
อ่า
บางก็เรียกไปสอนเจองานจริง ทดลองอะไรจริงๆ ที่เวลาตอนเรียนอาจจะไม่ได้ทดลองมาเป็นคนไม่ค่อยคุยกับใครชอบอยู่เงียบๆคนเดียวสื่อ เรียนไม่เก่งเป็นเจ้านายเรียนแทบตายเป็นแค่ลูกน้อง
อยากดูหนังสือหน่อย ทางนี้ผมครั้งแรกเนี่ย คิดคิดยังไง
บางก็ บางก็นิ่งๆ เป็นคนไม่ค่อยคุยกับใครชอบอยู่เงียบๆคนเดียว เวลาพักเที่ยงบางก็ อยู่ในสวน นั่งอ่านหนังสือบ้าง นั่งเงียบๆบ้างคนเดียว ครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกับใคร
เรา พอได้คุยกันล่ะพอได้คุยแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืมพอได้คุยกับบางก็ บางก็นิสัยดีครับชอบสอน สอนทุกเรื่อง แต่ว่าเวลาผมไม่รู้อะไรผมก็จะถามบัง แต่ก่อนทำงาน <coughs> ช่างแอร์ก็ เวลาไม่เข้าใจอะไรก็ถามบัง เวลาไปเจองานจริงแล้ว ไม่กล้าถามใครก็กลับมาถามบังแล้วเวลาถ้าบังรู้บังก็จะบอกผม อธิบายให้ผม ฟัง แบบว่าละเอียดแบบว่าเข้าใจ ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาข้อเสียที่แบบเห็นได้ชัดเลยอะ อ่ะประมาณไหนในตัวผมอะ
เอาแบบที่ผมคิดนะบัง
อ่าในแบบความคิดเองเลย
แบบที่ผมคิดก็ เวลาบังเวลาบังเงียบเงียบเลยบังอะเป็นคนน่ากลัว เวลาบังเงียบๆปุ๊บผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหาบังเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาบังเงียบบังน่ากลัวมาก ครับ ประมาณนี้บัง
ประมาณนั้นนะ แล้วก็ เท่าที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ย มีอะไรประทับใจไหมที่แบบว่าเออเองชอบในตัวผมมีไหม
ก็ เวลาทำงานกับบัง บังจะสอนทุกอย่างครับ เวลา ต่อหัวหลักอะไรอย่างงี้บังก็จะสอน สอนอันไหนบังบอกว่าถูกทั้งหมดถูกทุกอย่างแต่ว่าอันไหนดีที่สุด อ่าบังก็จะบอกประมาณนี้ครับ
ความประทับใจนะ
ครับชอบตรงที่บังอธิบายอธิบายให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามบังได้อีกรอบหนึ่ง บังเรียกไปสอนเจองานจริง ทดลองอะไรจริงๆ ที่เวลาตอนเรียนอาจจะไม่ได้ทดลองมามาได้มาเรียนกับบัง
อืม ประมาณนี้
ครับ
อ่าแล้วก็สุดท้ายก็ คำอวยพรมีไหมที่อยากจะฝากไว้
มีครับ ก็ ขอให้บังมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ อยู่สอนผมไปนาน ครับผม
ประมาณนี้อ่าผมบ้าง วันนี้ได้ได้อะไรไปอ่ะ
แรงสือ
<laughs> อยากดูหนังสือหน่อยให้กล้องดูหน่อยดิ
เนี่ย
เนี่ย โอเค เองก็ลองไปอ่านดู
ครับบัง
เพราะว่าผมผมก็อ่านแหละแต่ ก็ลองสรุปเนื้อหาดูถ้าถ้าว่ายังไงแล้วผมจะทักไปอีกทีว่าถ้าไม่อ่านผมจะ ไปเอาอะไรประมาณนั้น
ได้
ก็ขอให้เองประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกัน
ครับบัง
แล้วก็ ทำงานก็ตั้งใจ จะทำอะไรก็ตั้งใจ
ครับบัง
ถ้าเราตั้งใจอ่ะผมเชื่อว่ามันมันออกมาดีหมดแหละ
ครับ
ถ้าเราตั้งใจนะ ก็ขอเองประสบความสำเร็จแหละมีความสุข
ครับบัง
ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่
ได้อ่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปพี่